คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มากลับมาอีกครั้งนะผมที่ประมงศึกหรือ Fishing War นะวันนี้เรามี point นะผมอยู่ที่ 2,000 point นะผมก็เดี๋ยวเราจะมาแก้แค้นแต่รอบที่แล้วเราเสียหมดทัวร์เลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยววันนี้เป็นไงนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยก่อนทุกคน มาโอ้โหค้อนไอสัตว์เอ้ยเปิดมากูโดนแย่งค้อนเลยทุกคน มาฉลามฉลามฉลาม เออฉลามมาสวย วงล้อวงล้อวงล้อ วงล้อไม่มาอีก อะไรวะเนี่ย โอ้โหตึงจัดตอนนี้ตึงจัด ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย เออเอาได้แหละโอ้ได้ปืนฟรีครับผมโอเคฟรี50นัดครับไป ลุยเลยครับผม มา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 โอ้โหยิงเทียก็ไม่เข้าเลย โอ้ถามจริงหมูปืนฟรียิงห่าอะไรไม่เข้าเลยอ่ะเกินอันเนี้ย มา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 ค้อนค้อนค้อนโอ้โหค้อนเออมาได้อยู่ ไปขอไฟแรงๆนะผมรอบนี้ มา บักเขาให้
จงลงมา
หมดมาจัด600เอ้ยเอ้ยก็ถือว่าโอเรื่องอยู่600เอ้ยถือว่าไม่ธรรมดาครับผม มา ได้เลยอยู่เว้ยได้เลยอยู่เว้ยไปขอ7นะครับผมวงล้อมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เออมา โอเคไปขอวงในนะไม่เอาวงนอกนะวงในเท่านั้นนะวงในวงในโอเค1ผ่านผม2ผ่านไป2ผ่านไป2ผ่าน2ผ่าน2ผ่านครับผมโอเค300มา300มา300มาอุ้ย200ครับผมโอเคเอาเรื่องแล้วตอนเนี้ย เฮีย1,400สัตว์ เอาว่ะทุกคนตอนนี้ได้ พอยคืนกลับมานะครับผมหลังจากนี้เราจะต้องได้เพิ่มนะครับ มากดเพิ่มไม่ได้ผม1,000 1,000โอ้โหไม่ผ่านว่ะ โอเคได้มา280ครับผม โอเคแค่นี้ก็เอาเรื่องแล้วจริงๆมาขออีกรอบได้ไหม มาหน่อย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 อุ้ยขอติดก่อนครับผมโอเคไม่เป็นไร มาขอดีนะขอดีนะ โอ้โหที่เขาจีนานมากเลยวะไอ้วงล้อเนี่ยไม่เข้าเลยผมว่าไม่ได้ให้นะครับผมตัวนี้ เปลี่ยนอันดีกว่านะครับ มาไปที่ราชาแล้วกันเนาะ ไป1,000เฮ้ย1,000ขึ้นไปแบบใช่ไหมนี่ไง1,400ขึ้นมาครับผมตอนเรียบร้อยนะตอนนี้อยู่ที่ 4,200 แล้วนะครับผมหลังจากจบห้องนี้ผมว่าผมน่าจะไม่เล่นต่อแล้วนะครับเพราะตอนนี้ผมได้ ไอเครดิตจากรอบที่แล้วนะผมพอจากรอบที่แล้วผมคืนกลับมาแล้วนะตอนนี้ที่ 4,200 นะครับผมถือว่าเอาเรื่องจัดๆเลยนะรอบนี้ มาแถมยังได้เพิ่มมาด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าได้มาแค่แบบรอบที่แล้วคืนแล้วนะ คือแบบได้เพิ่มในรอบนี้ด้วยนะครับผมถือว่าคุ้มจัดแล้วนะผมรอบนี้
ยอดไปเลย
มา อย่าเพิ่งลดดิอย่าเพิ่งลดดิมาก่อนมาก่อนมาก่อน โอ้โหเริ่มลดลงเรื่อยๆว่ะทุกคนดูดิ โอ้ตายตายตายนั่นไงไอ้เฮียเอ้ยลดลงเรื่อยๆเลยทุกคนก็ไม่เป็นไรครับผมก็ได้มาที่ 4,000 นะผมได้จากรอบที่แล้วคืนมาก็ถือว่า โอเคมาแล้วนะผมคลิปนี้นะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับผมการได้คืนแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าสวยงามมากแล้ว โอเคแล้วผมเป็นไงกันบ้างนะก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมในคลิปหน้าเป็นเกมอะไรนะก็อย่าลืมนะผมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอพอเพียงนี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบาย